ดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้คุณรัตนามาครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สี่ค่ะ
ครั้งที่สี่เนาะมันมีอาการยังไงครับก่อนที่จะมา
เริ่มแรกนี่มีอาการจากการปวดหลัง
ครับ
แล้วมันก็ร้าวลงมาที่ขาด้านซ้าย
โอ้รบกวนเอาหน้ากากออกได้ไหมครับ เอาแมสออกได้ไหม
มัน
อันนะ
ก็เหมือนกับมีการเกร็ง
ปวดหลังปวดหลังแล้วก็ร้าวมาที่ขาด้านซ้าย
ปวดหลังแล้วก็ร้าวลงมาที่ขาด้านซ้าย
อ่า โอเค
จนตรงสะโพกอะค่ะ
ครับครับ
เป็นเหมือนกับหลังเต่าอะแข็งมากการนั่งนี่ไม่ได้เลยจะเจ็บ
อืม อืมอืมใช่ไหมนั่งท่าไหนบ้างที่ไม่ได้ครับ
นั่งอย่างนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมนั่ง
ไม่ได้เลย
นั่งเก้าอี้อย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลยเพราะมันกับโด้นกดตรงจุดที่เราแข็งอ่ะมันก็จะเจ็บ
โอ ครับ ครับครับอืมโอเค
แล้วพอเจ็บมากๆเนี่ยตอนหลังเนี่ยเริ่มเดินกระเพกแล้ว
ครับ อืมโอเค
เดินเสียศูนย์แล้วอะค่ะ
ครับครับ
เพราะตอนนั้นเดินแล้วเจ็บมากเลย
อ่าโอเคเป็นมานานหรือยังครับ
ก็เลย เป็นมาน่าจะประมาณสัก6 เดือน
6 เดือนเนาะโอ้มาเจอกัน
ค่ะแรกๆมันตึงครั้งแรกก่อนมันตึงแล้วก็คิดว่าเป็นตึงปกติแล้วก็พยายามไปออกกำลังกาย
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วเสร็จพอหลังจากนั้นมันก็ไม่หาย
ครับครับ
ก็ไปกายภาพมา
ครับ
ประมาณ4 ครั้ง
อืมครับ
จนตอนหลังมันก็สู้ไม่ไหวแล้วเพราะเหมือนกับ
ครับ อ่า
เขาเรียกว่าตึงจนเจ็บ
ตึงจนเจ็บเนาะ
ตึงจนเจ็บกายภาพไม่ได้แล้ว
เริ่ม เริ่มเจ็บแล้วเนาะ
เริ่มเจ็บแล้วค่ะ
อา โอเคคือเมื่อก่อนเนี่ยนั่งอะไรก็ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็นั่งนั่งชันเข่าก็นั่งไม่ได้ใช่ไหม
นั่ง นั่งไม่สามารถนั่งอะไรได้เลยแม้กระทั่งนั่งที่เก้าอี้
<laughs> อย่างงี้อย่างงี้ อย่างงี้ก็นั่งไม่ได้แน่นอนเนาะ
นั่งไม่ได้ นั่งเก้าอี้ได้อย่างเดียว
<laughs> โอ้ดีขึ้นเยอะ
การใช้ชีวิตนี่ลำบากมากเลยค่ะ
ครับอืมๆครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากทำมันก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแปลงขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ
จาก 50%
ครับ
ก็จะเป็น60
ครับ
แต่ครั้งนี้
อาครับ
พี่ให้ถึง80เลย
เออโอเค
คิดว่า
ทดสอบมาแล้ว
ทดสอบแล้วไปเที่ยวมาแล้ว
ไปเที่ยวมาแล้ว <laughs>
ปีนเรือ ปีนเรือได้แล้ว
ไปเหลือไหมคือนั่งได้
เดินรู้สึกจะเดินการเดินนี่จะเดิน
โอเค
ได้มากขึ้น
ครับ อืม
อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งการขึ้นกระได
ครับ ครับอา
ใหม่ๆนี่จะเหมือนกับว่า
ครับ
ก้าวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะก้าวสลับขากันได้
ครับ อืมโอเค
ต้องก้าวกระเถิบกระเถิบกระเถิบต้องค่อยๆไป
ค่อยๆไปทีละ ทีละก้าวทีละก้าว
แต่ตอนนี้สามารถก้าวเป็นจังหวะทีละก้าว
เหมือน เหมือนธรรมชาติได้แล้ว
ธรรมชาติได้แล้ว
โอ๊ยดีเลยขนลุก <laughs> มันหลุดด่านที่สำคัญจริงๆไปแล้วครับตรงหลังนี่แข็งแรงแล้วเออ่
ใช่ค่ะครั้งแรกที คุณหมอมาสลายตรงที่ว่า
ครับ ครับ ครับ
สะโพกอะค่ะไอ้ตรงก้อนที่ว่าเรามีปัญหานั่นแหละ
ครับครับ อาที่ต้นขาเนาะตรงสะโพกอืมตรงนั้นก็จุดหลัก
ที่ต้นขานั่นแหละครั้งนั้นแหละ พอปลดลงไปแล้วก็
ครับ
มันก็ดีขึ้นตามลำดับ
อา ดีเลยแล้วก็หลังก็แข็งแรงขึ้นแล้ว
ค่ะ และข้างหลังก็แข็งแรงแต่ก็ต้องพยายาม
โอ๊ยดีใจด้วย ครับ
save นะคะไม่ต้องไม่ไปยกของหนักหรืออะไร
ครับ อาใช่ๆต้อง save หลัง
ค่ะ ก็ save หลังไว้
เลี่ยงก้มเลี่ยงยกของหนักไว้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังยืดตัวอยู่ไหมครับยืดตัวบริหารยืดอยู่เนาะ
ยืดตัวยืดค่ะโอเคอยู่ตอนนี้ก็ชันเข่าได้แล้วค่ะ
โอ้ดี โอ้โฮเป็น
จากเดิมแรกๆชันไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ชันได้แล้ว
ครับ แล้วก็ เวลาเราเจ็บเราก็บรรเทาเองได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะก็ทำเวลาเจ็บเนี้ยที่คุณหมอให้ออก
อา ครับ ครับครับ
ไปอ่ะ เราก็พยายามทำ
อา
จาก คือเริ่มรู้สึกว่าเราเจ็บอะทำงานเยอะ
ครับ อืมครับ
เราก็จะทำ
อ่า
คุณหมอก็
โอเค
ให้อาทิตย์ละสองอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ถ้ามันเจ็บเนี่ยก็จะสองครั้งจะทำอะไร
ครับ อ่า โอเคพอทำก็เบาขึ้นเลยใช่ไหม
เบาขึ้นค่ะ
โอ้ยดีเลยครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยเนาะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่รักษาค่ะ
พอใจ <laughs> พอใจการรักษาไหมครับโอ้เยี่ยมรบกวนบอกต่อเนาะ
พอใจมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณ
จะแนะนำคนมานะคะ
ได้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ